เคาะวันจ่ายแล้ว ยืนยันโอนเงินเยียวยารวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่ครม.ได้มีมติเห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่ตกงานหรือว่าถูกเลิกจ้างนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ยังไม่ได้รับเงินทดแทน เนื่องจากว่าส่งเงินประกันสังคมไม่ครบ หก เดือนตามเงื่อนไขนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ก็ได้มีรายงานนะคะว่าสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่ผ่านเกณฑ์ครั้งแรกในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะเป็นการโอนเงินให้รวดเดียวจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิการช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของทางกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ ที่ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางประกันสังคมก็จะโอนเงินเยียวยาให้รวดเดียวจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ